พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการ พร้อมคณะอนุกรรมการ และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ประชุมสรุปผลการดำเนินงานโครงการ ณ ห้องประชุมบุรพาชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว และในช่วงบ่ายได้เดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำแซอที่อำเภอวัฒนานคร ติดตามและรับทราบแนวทางการบริหารจัดการน้ำของโครงการเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรทั้งภาคเกษตรและนอกภาคเกษตร จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมพื้นที่บ้านนายย่อม เงินหล่อ เกษตรกรหมู่ที่ 11 ตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำแซอ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้ว ชั้น 2 นายธีรชัย ลิ้มประสิทธิศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นำหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ร่วมพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ห้องประชุมบุรพา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้ว เขต 2 อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้แทนมอบเงินพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ความช่วยเหลือสถานศึกษา ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม และสถานที่กักตัวในช่วงสถานการณ์โรคไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภค เพื่อให้สถานศึกษานำไปชำระค่าสาธารณูปโภค และค่าใช้จ่ายซ่อมแซมในการปรับปรุงอาคารให้คืนสู่สภาพเดิมเพื่อใช้ในการเรียนการสอนต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กระทรวงมหาดไทยนำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณ วัดสระแก้วพระอารามหลวงจังหวัดสระแก้วโดยมีนายอรรถพลสังขวาสีเลขาธิการสภาการศึกษาเป็นประธานมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้บริหารข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนบริษัทห้างร้านและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมในพิธีณ วัดหนองกระเพาะตำบลสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี 2564 เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจังหวัดสระแก้วประจำปี 2564 ณ วัดคลองหมี อำเภอเมืองสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าประชาชน ร่วมทอดกฐินสามัคคีจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2564 โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมอนุโมทนาบุญ บริจาคสมทบองค์กฐิน และร่วมเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตร ในการทำบุญทอดกฐินในครั้งนี้ ที่ห้องประชุมสำนักงาน กสกค จังหวัดสระแก้ว นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ และรางวัลครูขวัญศิษย์ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี 2564 โดยนายสิทธิชัย จันคลาย ได้รับรางวัลครูคุณากร และนายพิชัย พยุเวศ ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ซึ่งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานให้แก่ครูผู้ทุ่มเท เสียสละตน จนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ เป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนครู และสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษา ที่แปลงต้นแบบ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ หมู่ที่ 8 บ้านใหม่สุขประเสริฐ ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสา และจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร. ร่วมกันปลูกต้นไม้ ทั้งไม้ป่าและไม้ผล ปล่อยพันธุ์ปลา มอบพันธุ์ไก่บ้าน พันธุ์เป็ดเทศ มอบเมล็ดปอเทือง และผลิตภัณฑ์ปรับปรุงดิน ให้แก่เจ้าของแปลงแปลงต้นแบบ และที่บริเวณวัดวังน้ำเย็น บ้านวังน้ำเย็น ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น ประชาชนจิตอาสา และจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร. ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และทำความสะอาดบริเวณวัดวังน้ำเย็น เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ร่วมกันตัดหญ้า กวาดถนน เก็บขยะ ตัดแต่งกิ่งไม้ และปลูกต้นรวงผึ้ง นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายวิทยากรมณีเนตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดมหกรรมการค้าชายแดน สีสันตะวันออก 2021 ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ ตรงข้ามห้างบิ๊กซีสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว เพื่อสร้างตลาดให้กับสินค้า บริการ ไปสู่ตลาดที่มีศักยภาพสูง ผลักดันมูลค่าการค้าชายแดน เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า และสร้างเครือข่ายการค้าในระดับภูมิภาค นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ปลัดจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่เพื่อมอบโล่ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 100 ปี พร้อมเข็มสมเด็จย่าประจำปี 2564 จำนวน 4 ราย ได้แก่ 1. นางแดงเข็มรัตน์อายุ 103 ปี ที่ตำบลผ่านศึก 2. นางใบคำป้อง อายุ 105 ปี ที่ตำบลทับพริก อำเภออรัญญประเทศ 3. นางสงประสิทธิ์สัตว์ อายุ 103 ปี และ 4. นายแสวง สุรส อายุ 103 ปี ตำบลไซเดี่ยว อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว ที่วัดบ้านตุ่น หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านด่าน อำเภออรัญญประเทศ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และส่วนราชการ ลงพื้นที่เพื่อออกให้บริการประชาชน ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ซึ่งโครงการดังกล่าว เป็นการนำหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสระแก้ว ออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งมอบถุงทานน้ำใจเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว มอบทุนการศึกษาของกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และกิจกรรมปกป้องและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์